สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และวันนี้นะครับก็มีการพระราชทานปริญญาบัตรนะครับกับ นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ บัณฑิตใหม่ป้ายแดงนะครับน้องบุ๊กนะครับ เป็นลูกชายคนโตนะครับของครูผ่องศรีมณีเด้งนะครับครูผ่องศรีมณีเด้งวันนี้ใส่เสื้อสีชมพูมาในงานรับปริญญาของลูกชายนะครับ และนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งรูปภาพที่ร่มนะครับ กับการแย่งซีนของบัณฑิตไปหมดแล้วนะครับ สีของร่มนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆของแม่นะครับ มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับคุณครูโอจิระนะครับ โอจิระนี่ก็เดินทางมาจากคลองสามวาเลยนะครับ ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องบุ๊กด้วยนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ก็น้องบุ๊กก็ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงสายๆก็จะเป็นคิวของเพื่อนคุณแม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินแถวไปที่ห้องประชุมนะครับ ซึ่งก็มีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ เป็น 2 รอบนะครับ ในรอบเช้าและก็รอบบ่ายนะครับ บรรยากาศของวันนี้ก็แดดร่มลมตกนะครับ ก็จะมีแดดออกมาบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับแรงมากนะครับ ก็ถ่ายรูปออกมาก็สวยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้คนหนาแน่นมากนะครับ ที่ยืนกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่กันบริเวณด้านหน้าตึกของคณะประมงนะครับ ซึ่งก็สำเร็จการศึกษา ในคณะประมงนะครับ ก็2คนนี้ก็ แย่งซีนบัณฑิตทั้งหลายนะครับ ด้วยสีของร่มด้วยนะครับ แล้วก็ ตั้งใจมากันเนี่ยก็ทั้งลูกโป่งนะครับ ทั้งดอกไม้อย่างนี้ก็เราก็แย่งซีนกันไปนะครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ของบรรยากาศของการ มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูรูปที่ออกมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็บัณฑิตก็จะมีน้อยมากนะครับ ก็จะมีรูปของตัวเองเนี่ย เยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผนการของครูโอจิระเขานะครับ ก็อยากจะถ่ายรูปนะครับกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ เขาก็มานะครับ แล้วก็ได้วิวสระน้ำนะครับ ด้านหน้าของตึกคณะประมงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวยงามมากนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาบังนะครับ ไม่มีตึกมาบังก็จะเป็นที่โล่งๆ แล้วก็ลมพัดเย็นๆนะครับ แล้วเราก็เดินถ่ายรูปกันไป ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังถ่ายกันอีกนะ ถ่ายกันอีก ถ่ายกันไปเรื่อยๆ สนใจไหม สนใจบัณฑิตไหมนะ โอ้ย ไม่ได้สนใจใครเลยนะครับ หมดหรือยังล่ะ แล้วนี่ก็เป็น ยังครูโอก็ยังจะชวนถ่ายอยู่นั่นแหละนะครับเราก็เกรงใจอยู่นะมาเอ๊ะทำไมบัณฑิตหายไปไหนอย่างเงี้ยนะครับเราก็ ก็ตามใจเขาหน่อยนะตามใจเขาหน่อยวันนี้ควงเขาทั้งวันนะครับ ก็เริ่มมีแดดมาแล้วคุณผู้ชม นะเริ่มมีแดดมาแล้วแต่ว่าก็บัณฑิตก็กำลังจะเดินแถวไปที่ หอประชุมนะครับซึ่งหอประชุมนั้นก็จะอยู่ ด้านข้างของสระว่ายน้ำนะครับก็บัณฑิตก็เดินแถวไปนะก็เดินแถวไปส่วนเพื่อนคุณแม่นะครับก็ยังถ่ายรูปเล่นกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับก็ยังถ่ายไปถ่ายไป เอามีความสุขกันไปนะครับแล้วก็ไม่มีใครมาปะปนของเรานะครับเขาก็คงงงกันว่าเอ๊ะ 2-3 คนนี้คือมาทำอะไรกันนะมารับปริญญาเองหรือเปล่านะครับ แล้วก็ แต่ทุกคนก็ดีใจนะครับที่ ลูกชายของครูผ่องศรีมณีเด้งนะครับที่ใส่เสื้อสีชมพูนั้นนะครับ ก็ได้สำเร็จการศึกษานะครับปริญญาตรีคณะประมงนะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์นะครับที่ใหญ่ ในโซนนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอาจารย์นะครับที่ก่อกำเนิดนะครับคณะประมงของเรานะครับแล้วก็รวมทั้งนะครับคุณครูผ่องศรีนะครับ คุณครูโอจิระนะแล้วก็คุณครูประสมศรีก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับหลานๆด้วยนะครับแล้วก็พอเราเดินเข้าไปข้างในนะครับเราจะเห็นนี่เลยภาพที่มันเป็นภาพ3มิติอะคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันจะมีนกมีปลาอยู่ตรงนั้นน่ะซึ่งมันเป็นรูปภาพที่มันเป็นภาพเดียวกันนะครับ แต่ว่าเรามองลงไปเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยพระเนี่ยอยู่กลางทะเลเลยแต่เราต้องหามุมดีๆหน่อยนะครับเราก็จะเห็นภาพที่เป็น3มิติแบบนี้แล้วก็จะมีเรือมาซึ่งภาพเนี้ยชอบมากนะครับพอเข้าไปเจอก็อุ๊ยเราต้องถ่ายรูปให้ได้แล้วก็พยายามถ่ายกันหลายๆครั้งเราจะได้ภาพ3มิติที่สวยแบบนี้แล้วก็บัณฑิตก็เดินทางไปที่หอประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะว่างนะก็จะเป็นที่ถ่ายรูปของพวกเราต่อไปนะครับตรงนี้ก็ไม่มีใครมาแย่งซีนแล้วคุณผู้ชม ก็ถ่ายกันไปนะถ้าเกิดกดหน้ากดหลังแต่ ฝนเนี่ยเริ่มมานะคุณผู้ชมก็เริ่มมีฝนตกโปรยปรายลงมาก็จะอยู่ตรงนี้อีกได้ไม่นานนะครับแต่ว่าเราก็ยังจะถ่ายรูปกับตึกนะครับที่เขียนว่าเกษตรศาสตร์ University อยู่ข้างบนยอดตึกนะครับก็จะให้ทุกคนได้เห็นว่าอะวันนี้เราตั้งใจมากันที่มหาวิ วิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซุ้ม Congratulation นะครับที่บัณฑิตนั้นไม่อยู่แล้วนะครับก็จะมีที่ว่างๆสำหรับให้เราได้ยืนถ่ายรูปกันนะครับ อีกหลายๆซุ้มที่คณะประมงนะครับได้จัดไว้นะครับสวยงามมากทีเดียวก็เล่นกันไปนะถ่ายกันไปถ่ายกันไปนะคิดว่าตัวเองจบเองซะอย่างนั้นแหละนะครับ ก็ดีใจกันไปนะครับสำหรับไม่มีใครมาแย่งซีนแล้วนะครับ ซึ่ง ในช่วงโควิดนะครับ ช่วงนี้ก็เขาก็จะจัดให้ นิสิตนะครับได้ถ่ายรูปในคณะของตนเองนะครับ คณะใครคณะมันเสร็จแล้วก็จะเดินแถวไปรวมกันที่หอประชุมนะครับ ดังนั้นก็จะไม่ได้มีนิสิตมากมายนะครับ ที่จะวุ่นวายจนหาพื้นที่ถ่ายรูปไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นการจัดการนะครับในช่วงของการเว้นระยะห่างนะครับโควิดนะครับ แล้วนี่ก็ สวยงามนะครับกับซุ้มดอกไม้นะครับ นี่ก็ได้มีโอกาสนะครับได้มายืนถ่ายกับ อาจารย์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ เดินทางกลับในวันนี้นะครับ ก็ทำตัวเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะครับ จากที่ เต้นแรงเต้นกานะครับ กระโดดโลดเต้นตั้งแต่เช้านะครับที่มาร่วมกับแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะครับ แล้วก็ ตอนจะกลับแล้วก็กราบลาอาจารย์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีโอกาสก็จะกลับมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ